เอาละสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ กลับมาอีกแล้วแล้วก็เข้าสู่ part ที่สามเรียบร้อยนะครับกับ Yet Another Zombie Survivor นะครับ ใช่ครับก็ part นี้เลเวลทีมของผมก็ ยี่สิบหก ไปเรียบร้อยนะครับ ใช่ครับเล่นนอกรอบมา แล้วก็ตัวละครที่เราเล่นไปหลักๆก็คือเอ่อหน่วยซิลกับ เอ้ยหน่วยสวัสดีเออหน่วยซิล <laughs> มันคล้ายๆกัน แล้วก็แทงนะครับ ใช่ ถึงตัวละครพวกนี้เราจะไม่ได้เป็นหลักๆ ก็คือเป็นแบบอ่าอยู่ในปาร์ตี้ก็ช่างเถอะนะครับมาแต่เรายังไม่รู้ว่า มันเทพแค่ไหนนะครับ ใช่เมื่อ part ที่แล้วผมเล่นแทงไปใช่ไหมครับ อ่าแทงรู้สึกมันจะเดินช้านะครับ ใช่แทงเดินช้าแล้วก็ อ่าไอ้หน่วยสวัสดนี่คือจะเดินเร็วกว่านะครับ ที่ผมเล่นนะ แล้วก็นี่ไอ้ตัว Engine ก็เดินเร็วนะครับ แล้วคือ Engine ผมเล่นไปถึง rank สองแล้วครับ ก็คือเล่นนักรอบมาเอง แล้วก็นี่ครับ ตัวที่ผมอยากเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Ghost ใช่ครับเป็นเอ่อเป็นนินจานะครับ แล้วก็ skill ของเขาจะเป็น อ่ามีโอกาสหลบหลีก damage ได้ครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นในตัว Engine กัน ใช่ครับ อาจจะได้เจอ กับนินจาด้วยนะครับ เออไอเจ้าตัว Ghost นะครับ เพื่อเราจะได้ดู skill เขาด้วยเออ โอเคครับ เอามาครับตัว Engine rank สองมาดูกันว่าจะโหดแค่ไหนนะครับ อาจเอ่อ part นี้อาจจะได้เจอกับ Ghost หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้คือ Ghost มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวประชิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเออได้เอาเข้าปาร์ตี้ไหมถ้าไม่ใช่เล่นตัวหลักเลยอะ ตัวหลักคือมันจะอัพ เรียกว่าอัพ skill ได้ก่อนเพื่อนนะครับ จริงผมโคตรชอบไอ้ตัวเนี้ยครับ ระเบิดเออระเบิดพลาดครับ ระเบิดเออเป็นระเบิดที่ติดอยู่กับหลังเราอะเป็นระเบิดเนี่ยครับเออโคตรโหด อัพอัพศูนย์นี่แบบโอ้โหอย่างแรงครับ มาตัว Engine โคตรโหดนะแล้วบอกเลยว่าแบบ นี่มาอีกครับเดี๋ยวขออัพปืนก่อนใช่ผมจะอัพปืนแล้วก็ skill ไอ้ตัว ระเบิดที่มันอยู่ข้างหลังอ่ะตัวนั้นผมจะอัพก่อนเลยครับ แล้วก็ไอ้ skill ที่มันเป็น วางกับดักอ่ะเออนะครับไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวงับแล้วกัน นี่มาอีกแล้วครับขออัพปืนรัวๆก่อนนะใช่ผมอยากดูปืน rank สองว่าจะโหดแค่ไหนนะ <laughs> ไปครับลุยต่อเลย ยาวๆยาวๆ ไม่แน่ปาร์ตี้นี้อาจจะมีแค่สองคนใช่เออไปรู้กันว่าไอ้ ตัวที่สองคืออะไรมาครับอัพปืนหลักรัวๆก่อน เออเอ้าโดนซอมบี้ตบ ผู้ช่วยยังไม่มาแล้วคืออยากอัพ skill แล้วตอนเนี้ย เดินยิงเวลก่อน เฮ้ยได้เลือกมาอีก โอเคมาอีกแล้วนี่อันนี้อันนี้ยังเป็น rank หนึ่งอยู่นะครับไอ้ปืน ตัวเนี้ยครับปืนยิงสายฟ้ากูยังโหด เฮ้ย supply มา supply มา Supply นี้ก็มีโอกาสทำให้เรารอดชีวิต supply ตอนแรกผมนึกว่ามันจะมีแค่ของดีนะครับมันไม่ใช่มันจะมีของที่ไม่ดีปนอยู่ด้วยนะครับ ถ้าเราเอาไม่ดีก็คือแบบอ่านั่นแหละ เราก็จะไม่ผ่าน ปืนทางเทพ เดี๋ยวอัพไอ้ระเบิดตัวนี้ด้วยระเบิดติดหลังครับ <laughs> ระเบิดพลาสมา ยังไม่มี เอส โอ เอส มาเลยครับ ผู้ขอความช่วยเหลือจากเรา เดินคีเวลครับเดินคีเวลครับ มาเยอะละ รอระเบิดครับรอระเบิดข้างหลังใกล้ละ ซับเมื่อไหร่ โอเคอัพปืนรัวๆตอนนี้อยากเห็นปืนแรงสอง ทุก part เราจะเห็นแค่ปืนที่เป็นแรงหนึ่งนะครับแต่ part นี้ไม่ใช่ไอ้ตัวที่เราจะเป็น ตัวแรกครับ ที่จะได้เล่นเอ่อปืนแรงสองนะใช่ใช่ใช่ เฮ้ย เออเอ้ยในสวรรค์เราก็เล่นแล้วนี่หว่า <laughs> เออเดี๋ยวไปขอความช่วยเหลือก่อนครับ up skill ตัวเราก่อน ไปไปไปเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวขอไม่เอาคนเพิ่มมากันนะเดี๋ยวขอ up skill ตัวเองก่อนตัวหลักก่อนนะครับใช่ แล้วอย่างคืออาจจะยังไม่เจอตัวที่เราอยากได้ด้วยแหละ <laughs> นะครับรัวๆเลยตอนนี้ ถ้า level up น่าจะถึงเอ่อปืนแรงสองนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดี มาใกล้แล้วใกล้แล้ว แรงสองเราเดินเก็บเวลเลย อีมาแล้วเออมี มันมีปืนสองแบบนะไม่รู้ว่าอันไหนมันเทพรู้สึกจะมี มันเออมันรีรีได้ครับปรับปรุงปืนเทสลาของคุณให้เป็น blaster blaster นี่น่าจะเป็น ปืนที่มันยิงช้าแต่มันแรง ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่มีอีกอันนึงครับ เทสลากับ blaster เออนี่มีสองอันเลยครับ เลเซอร์นะปรับปรุงปืนเทสลาคุณให้เป็นเลเซอร์เหรอ อันไหนมันยิงดีกว่ากัน <laughs> เออ blaster กับเลเซอร์ blaster นี่น่าเป็นปืนชาร์จแล้วยิงแบบ โอเคผมเอา blaster แล้วกันครับ อ่า ยิงเป็นโอ้โหเดี๋ยวเอาจริงครับยิงช้าเออ แต่แรงบอกเลย งั้นผมต้องหาผู้ช่วยละ <laughs> เออเลเซอร์น่าจะเป็นปืนแบบคล้ายๆกับเมื่อกี้นะ อ่าไปแล้วเดี๋ยวอัพอัพปืนผิดชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกันนะบอกตรง ปืนแรงสองเออ potato อะไรวะเนี่ยเอามาทำไมมีแม็กก้าโอเค เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปหา เอส โอ เอส เลยครับเพราะตอนนี้ ดูทรงแล้วน่าจะไม่รอด <laughs> ดูจากปืนแล้ว เฮ้ยเออแต่แรงอยู่นะ เดี๋ยวมาแล้ว เอส โอ เอส หาเพื่อนก่อนนะครับ หาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อน มีใครช่วยได้บ้าง ถ้ามี Ghost ผมน่าจะเอา Ghost เลยแหละ เฮ้ยเอา โอนเอออัพบัสเตอร์เดี๋ยวบัสเตอร์ไม่กัน ขอให้ระเบิดติดหลังก่อนครับ ขอผู้ช่วยก่อนขอผู้ช่วยก่อน มาแล้วใครจะมาอุ้ย เฮ้ย Ghost มาครับ โอเคเอามาเป็นเอามาลองแล้วกันนะใช่ใช่ใช่ คือมันเป็นระยะประชิดเหรอเอา มันน่าจะเล่นคู่กับตัวอะไรน่าจะเทพนะครับเดี๋ยวเราลองต้องรอก่อน อาจจะเล่นคู่กับเอ่อ โอ้ ฆ่าพวกศัตรูที่เข้ามาระยะประชิดแบบเราเข้าไปเป็นฝูงแล้วมันเข้ามาประชิดเกินนะครับแบบเรายิงไม่ทันอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ช่วยได้ครับ Ghost อ่ะเอ้ย ขอดู skill Ghost ก่อนแล้วกันนะครับ มอบ physical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาเอ่อห้าวิ ทุกๆสามสิบวิ critical เหรอ เอ่อ โอเคงั้นลองแล้วกัน คือตัวนี้ ถ้าจะบอก critical ดีไหมตอนนี้ไม่ดีนะเพราะว่า เรายิงช้าถ้ามี critical เยอะมันต้องยิงเร็วอ่ะเออใช่ครับ เอ่อหน่วย สวัสดอย่างเงี้ยนะน่าจะช่วยเราได้เยอะนะ โอ้ยก็ชอบเสียงปืนไอ้ Blaster อะ เอามาอีกเอ้ยมี skill ใหม่มาอีกครับกว้างชูริเคนเจาะทะลุสามอันทุกๆสี่วิ สร้างความเสียหายแปดสิบเหรอ เอาละฮะลองดู ชูริเคนอูดาวกระจายครับ ก็สมชื่อนินจาดีนะ <laughs> เอาจริงว่า part เนี้ยผมน่าจะอยู่ไม่ถึงยี่สิบนาทีชัวร์ เอ่อเอาตัวอะไรมาเพิ่มดี ตอนนี้ผมก็ว่าจะเล่นสองเอ่อปาร์ตี้สองผมไม่น่าจะไหวนะครับ ใช่อย่างน้อยต้องมีสามละ ไอตัวเอนจี้ลงมายิงช้าด้วยไง เอ่อซ้ายขวาซ้ายเดี๋ยวเราให้ไอ้นี่ตีก่อน อยากได้เก็บอยากเก็บเลือดโอเค เก็บเลือดเพื่อเอาตัวไอ้ เมนเมดดิ้งนะครับ ตัวพยาบาลอะ เอ่ออัพนี่ skill ใหม่ก่อน <laughs> โอเคขอใครมาช่วยดิ เฮ้ยมี hunter มา โอเคเอาหน่วยสว่านมาแล้วกันครับ ใช่เราต้องมีสายยิงรัวบ้าง ยิงช้ารัวแรง ช้ารัวแรงโอเค ช้ารัวเร็วแรง ไม่รู้จะเรียกไงนะครับ บอกเลยเข้าใครเข้ามานี้แบบโดนหมดอะนะครับ เฮ้ยบอสใหญ่มา เดินผ่าฝูงซอมบี้นี่แบบ ไม่โดนเอ้า <laughs> จะพูดว่าไม่โดนซอมบี้ตบอะโดนไปเลยเมื่อกี้ คี อัพระเบิดมา ระเบิดติดหลังฮะมีไว้ ช่วยได้เยอะ ตอนนี้ปาไปเจ็ดนาทีละ ไม่รู้จะรอดถึงยี่สิบนาทีไหม ต้องมาดูกันครับ อัพบัตเตอร์โอเค เดินอย่างนิ่มๆ เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมเก็บ supply เดี๋ยวต้องรีบเก็บตั้งแต่ต้นเกม late game ไปนี่ไม่มีเวลาเก็บครับบอกเลย เอ่ออยู่ไหนอยู่ไหน รู้สึกบอสจะเกิดนะ เฮ้ยมีโล่พอดีโอเค ได้เกาะครับยืนชิวๆเลยสองกล่อง คิติคอนมาครับ ฝั่งนี้กล้อง เฮ้ยเพิ่มเดินเร็วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ supply น่าจะหมดแล้วครับตอนนี้ เอาจริงครับมีโค้ดในทีมเล่นง่ายกว่าเออ แบบมันเดินผ่าฝูงซอมบี้ได้อะ ใช่ครับโอกาสที่เราจะโดนตบนี่มีน้อยมาก มันเพิ่ม skill การหลบเอ่อ damage ได้ด้วยไง โอเค เอส โอ เอส มาครับรีบอัพ อัพหน่วยสวาก่อนเพราะตอนนี้เราอยากกินเร็วเอ้ย คาตานะเหรอโอเคอัพคาตานะด้วย หน่วยสวาไว้ที่หลังแล้วกัน ตอนนี้เราพอกินได้ครับมันยังไม่ถึง late game เท่าไหร่ หลังสิบห้านาทีไปอ่ะตึงครับตรงนั้น อยู่ในเกาะมา เฮ้ย supply supply เก็บฮะเก็บต้องเก็บ โอเค <laughs> ระเบิดมาพอดี อ่ามีโอกาสหลบอีกโอเคเพิ่มโอกาสหลบนิดนึงครับ บอสมาแล้ว โอ้วัดโผล่สองตัวแล้วตอนนี้ เอาละตึงแล้วครับ เอออัพระเบิดก่อนโอเค เดี๋ยวไปเก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือดนิดนึง อุ้ยโดนบอสตบ เอส โอ เอส มาอีกแล้วครับไปรีบอัพ skill ก่อน ก่อนมันจะตึงไปกว่านี้เดี๋ยวไม่มีเวลาอัพ <laughs> ยิงได้สิบห้านาทีก็เอาอะ <laughs> เออไม่ถึงลุงสางก็เอาใช่ ไม่รู้ว่ามันจะถึงไหม อัพ skill ดีก็ถึงอะนะครับ มาเลยมาเร็ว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 อ่ะคาตานะช่วยหน่อย เผื่อใครเข้ามาประชิดครับจะได้หันมาเลย คือถ้าจะเล่น Ghost อะนะครับ คือมันต้องมีตัวที่สองตัวที่เป็นตัวหลักให้ดีๆอะนะครับใช้แบบยิงเร็วหรือ คุ้มกันได้ดีอะ จะพูดยังไงดีนะครับเดี๋ยวมันอืมต้อง ลองเล่น Ghost เป็นตัวหลักดู <laughs> ใช่มันยังไม่ได้ชำนาญนะ แต่มันจะฆ่าซอมบี้ในระยะไกลอะช้านะเพราะว่ามันมีแค่สองตัวที่ยิงได้ครับ Ghost มันระยะประชิดอย่างเดียว เออวิ่งผ่าวิ่งฝ่าฝูงซอมบี้ได้ครับ โอ้ยโดนโป๊บ วัดโผล่ไปแล้ว <laughs> สี่ตัวแล้วตอนนี้ แค่สิบนาทียังตึงเลย โอ้โหอยู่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  เอส โอ เอส มาแล้วอยู่ไหนวะ ข้างบนข้างบน ไปก่อนไปก่อน โอเคเอาไม่มีอัพปืนให้ หน่วยสวัสดิ์แล้วเดี๋ยวอัพบัสเตอร์ก่อน ให้มันเต็มไปซะ โอ้ supply มาโผล่แล้วอีกหนึ่งกล่อง โอ้ยใครตบวะเนี่ย สิบนาทีสิบนาที โอเคนี่อัพปืน <laughs> โอ้ในสวัสดิ์ เล่นมาครึ่งทางแล้วเพิ่งจะได้อัพปืนเนี่ย เดี๋ยวไปหา supply ก่อนผมอยากได้ไอ้ตัวที่มันเป็นแฟลชไดรฟ์นะ ไอ้ตัวที่มันสามารถขโมยไอ้เลือดจากไอ้พวกซอมบี้ได้นะ คือยิงแล้วมันจะสามารถ ดูดเลือดได้ ตัวนั้นจะดีมากเลยมันจะฟื้นฟูเลือด Supply อยู่ไหนเขาโอ้ยอยู่กลาง map เลยวะ อยากได้โล่อะนะครับถ้าโล่นี่แบบเดินไปเอาชิวๆเลย เอ่ออัพพอแล้วกันโอเค ไปเก็บเลือดก่อน คาตานะจัดไปอีก โอเค โอ้ยมาเป็นกรองเลย โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง เอ้ย ไม่ได้ฮะมีได้บวกเออโจมตีเร็วอย่างเดียวอะ คือเราไม่มีปืน เอ้ย ไม่คือตอนเล่นนอกรอบอะคือมันมีเขาเรียกว่า item ที่ดีทั้งนั้นอะแต่พอมาเล่นจริงนี่แบบ ไม่เอาไหนเลย <laughs> เออเหมือนเขารู้อะ สิบสองนาทีแล้วตอนนี้ครับ ยังตึงอยู่ยังตึงอยู่ เราต้องอัพปืนหน่วยสวัสดิ์ครับเพราะว่าปืนเขายิงเร็ว ใช่ครับเป็นปืนแรงสองนี่ยิงยิงเร็วเลย ปืนแรงสองทุกตัวมันจะมีปืนยิงเร็วกับปืนยิงช้าครับ เหมือนไอ้ตัว engine นี่เหมือนกัน ถ้าเอาเลเซอร์มันจะยิงเร็วนะผมว่าแต่นี่ผมเอาไอ้ตัว blaster ไม่เป็นไรฮะเรายังไม่ท้อเรายังไม่ท้อเรายังไปต่อได้ โอเคตอนนี้ ไอ้ตัวบอสยังไม่มาเดี๋ยวเราไม่รู้จะมาเก็บ supply ไม่ไม่ไหวไม่ไหวตึงอะตึง เฮ้ย ดูดิ เลือดเหลือเท่าไหร่วะสามสิบ <laughs> มีหลอดเลือดให้ไหมครับ จะหายตอนนี้ โอ้ยตึงว่ะ เรียบร้อยฮะ ทำไมเล่นนอกรอบมันเทพกว่านี้วะ <laughs> โอเคก็สำหรับตัว engine ใน part นี้ก็บอกเลยว่าผมจับคู่ผิดอ่ะเออใช่ครับแล้วก็รู้สึกจะอัพปืน rank สองผิดด้วย ผมไปอัพไอ้ตัว blaster คือมันต้องมีแบบ ผมจับ rank ผิดคือจับปาร์ตี้ผิดนั่นเองนะครับก็คือ engine มันน่าจะอยู่กับ hunter กับ Ghost ก็ได้นะโอเค แต่ผมเอา Ghost มาโอเคงั้นต้องไปเล่น Ghost ทีหลัง เออเป็นตัวหลักนะครับถึงจะรู้ว่ามันเทพแค่ไหน โอเคก็สำหรับ part นี้รู้สึกว่าจะมาไม่นานนะครับใช่มาแป๊บๆเองเพราะว่า ตายเร็วเกินนะครับ ตอนเล่นนอกรอบนี่แบบเทพอยู่นะยี่สิบนาทียังไหวครับแต่ตอนนี้ <laughs> พอเล่นจริงนี้ไม่ไหวนะครับโอเคก็สำหรับ part นี้เราผมขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ